สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ร้านนะคะ ร้านของเราอยู่ที่ซอยกูชิจังนะคะ สามารถที่จะเข้าตรงข้างแบงก์ก็ได้ เข้ามาก็ทะลุข้างร้านได้เลยค่ะ หรือใครที่เคยมาแล้วเข้าตรงหน้าปากซอยจิมดักก็หาได้ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดอันดงนะคะ หรือว่าอันดงชีที่มาของอันดงเมเนรีนะคะแวะดูกิมจังแป๊บนึงค่ะ
แวะ
กิมจังคือผักกาดที่แช่น้ำเกลือแล้วนะคะ เพื่อที่จะรอทำกิมจินั่นเองค่ะ แล้วกิมจิที่ทำเสร็จใหม่ๆ เขาก็นิยมเอาไปกินกับพกซัมหรือหมูสามชั้นต้มค่ะ ถ้าทุกคนได้ลองชิมทุกคนจะติดใจถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมเมนูหนึ่งของอาหารเกาหลีเลยเดินเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงร้านเราแล้วค่ะ
ค่ะ
ร้านเราอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้าเข้ามาทางหน้าปากซอย เข้ามาก็จะเจอแม่ย่าคนนี้ค่ะ คนนี้คือแม่ย่าเองค่ะ ร้านเราชื่อว่าร้านอันดงชินเซเกจิมดักค่ะ เข้ามาก็จะเจอแม่ย่าใส่เสื้อสีแดงผัดจิมดักอยู่หน้าร้านแบบนี้นะคะ หนุ่มหล่อคนนี้เป็นเพื่อนของโอป้าเองค่ะใครโสดนะคะ
ค่ะ
แวะมาจีบที่ร้านเราได้นะคะ และสาวน้อยคนนี้คือลูกสาวคนโตของเราเองค่ะ
และ
น้องจียอนนีค่ะ น้องมีความงุ้งงิ้งนะคะ เหนื่อยจากการนั่งรถเทควันโดค่ะ น่าสงสาร ปกติแม่จะเป็นคนไปรับน้องเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดก็ออกไปข้างนอกกับโอป้ามา เพิ่งจะมาหาน้องที่ร้านนะคะ น้องนั่งรถเทควันโดมาที่ร้านเลย อันนี้เป็นเหล่าผู้บริหารแล้วก็ท่านประธานภายในร้านนะคะ ในร้านก็จะมีโต๊ะนั่งแบบบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้นะคะ เข้ามาจะมีตู้สั่งออนไลน์นะคะ แต่ว่าในยุคโควิดเราใช้แบบนี้เท่านั้นค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ จะมีหนุ่มหล่อคอยรับออเดอร์แบบนี้ค่ะ มีคนสนใจกล้องแล้วค่ะหนึ่งคน <laughs> ไม่รู้นะคะว่าหน้าจอตัวกล้องเนี่ยมันยังเปิดอยู่ จริงๆแก้มรู้จักกับโอปป้ามานานแล้วนะคะ โอปป้านี้เป็นเพื่อนของแฟนแก้มตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นบรรดาเหล่าอีโมที่ทำงานอยู่ที่ร้านเรามาตั้งนานแล้วนะคะ อยู่กับแม่ย่ามาจนแม่ย่าเนี่ยรักเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเลยล่ะค่ะ แม่ย่าเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ
แม่
แล้วก็มีนิสัยที่รักลูกน้องค่ะ อีโมทุกคนก็เลยรักแม่ย่าค่ะ ตอนนี้แม่ย่ากำลังทอดไก่อยู่เพื่อที่จะไปทำมานึนตักนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแก้มจะบอกนะคะว่ามานึนตักคืออะไร แล้วก็ด้านขวาเป็นขั้นตอนของการต้มไก่เพื่อที่จะทำจิมดักค่ะ น้ำต้มไก่ก็จะมีไก่แล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ซอสสูตรพิเศษที่แม่ย่าคิดค้นขึ้นมาของทางร้านค่ะ หลังจากที่เราได้ไก่ทอดแล้วก็มาทำมานึนตักนะคะ อีโมไม่รอเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ว่าเขาเอาใส่กล่องแล้ว อันนี้เขาทำเป็นโพจังนะคะ ก็คือเป็นห่อกลับบ้านหรือไม่ก็เป็น Delivery นะคะ มานึนตักคือมานึนเป็น เอ่อกระเทียมนะคะ แล้วก็ถักเป็นไก่นะคะ ก็คือเป็นไก่ทอดคลุกกระเทียมนะคะ ร้านเราไม่ได้มีแค่นั่งกินอยู่ที่ร้านนะคะ สามารถที่จะทำเพไดหรือ Delivery นะคะ ไม่งั้นก็ส่งเป็นเทคเปก็คือส่งพัสดุออกต่างจังหวัดได้เลยค่ะ มาถึงตอนนี้อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าที่ร้านเราขายอะไรกันคะ ที่ร้านเรามีหลายเมนูนะคะ แต่ว่าเมนูหลักของเราก็คือจิมดักค่ะ หรืออันดงจิมดัก เป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดอันดง ถ้าใครมาอันดงแล้วแล้วไม่มากินจิมดักที่ซอยจิมดักแห่งนี้ ถือว่ามาไม่ถึงอันดงนะคะทุกคน จิมดักเป็นอาหารยอดนิยมเมนูหนึ่งของคนเกาหลีและคนต่างชาตินิยมรับประทานค่ะ นอกจากจิมดักเราก็ยังมีโจลิมดักไก่ทอดแล้วก็มานินตักเมื่อกี้นะคะ จิมดักของทางร้านเรานะคะ หรือว่าไก่ผัดวุ้นเส้นซอสคันจังเนี่ยค่ะ จะมีไก่แล้วก็วุ้นเส้นผัดนะคะ แล้วก็มันฝรั่งแครอทแล้วก็ต้นหอมใหญ่แล้วก็กะหล่ำปีค่ะ ระดับความเผ็ดทุกคนสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ เอาเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมากหรือว่าไม่เผ็ดเลยก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีโจลิมดักนะคะ ที่ผัดในซอสสีแดงแห้งกว่านี้ แล้วก็เปลี่ยนจากวุ้นเส้นมาเป็นต๊อกค่ะ มีรสชาติที่อร่อยเหมือนกันค่ะ ตอนนี้คือขั้นตอนที่แม่ย่าแยกไก่ออกนะคะ เพราะว่ามีคนหนึ่งหิวข้าวค่ะแม่ย่าแยกไก่ออกให้ครึ่งตัวหรือว่าให้เหลือจานเล็กๆนะคะ ให้จียอนกินผัดแบบไม่ใส่พริกค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะตอนนี้คือเป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ เราจะต้มไก่ในปริมาณที่พอดีกับลูกค้าค่ะ เราจะไม่ต้มเอาไว้เยอะๆ ให้ลูกค้าได้กินสดใหม่อยู่ตลอดค่ะ มาถึงตอนนี้ใครเคยกินเมนูจิมดักแล้วบ้างคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ละร้านสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ สูตรซอสอะค่ะ บางคนใส่หอมหัวใหญ่ด้วย แต่ว่าร้านเราไม่ได้ใส่ค่ะ ปริมาณที่แม่ย่าผัดให้หลานน้อยอยู่ตอนนี้เราไม่มีขายนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นจานที่ผัดให้หลานกินอย่างเดียวค่ะ เมนูของไก่ที่ร้านหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งจานในไซส์ปกติราคา สามหมื่นสองพัน วอนค่ะ แต่ถ้าเป็นจานใหญ่ขึ้นมาหน่อยราคา สี่หมื่นห้าพัน วอน ก็คือไก่หนึ่งตัวครึ่งค่ะทุกคน นอกจากนี้การส่งเทคเปหรือว่าส่งพัสดุออกต่างจังหวัด หรือเรียกว่าตาโรโพจังในภาษาเกาหลี เรายังแยกน้ำแล้วก็แยกวุ้นเส้นแล้วก็ผักออกให้ด้วยค่ะ และเมื่อลูกค้ารับไปแบบตาโรโพจังหรือแบบแยกไปนะคะ เมื่อถึงลูกค้าแล้วลูกค้าสามารถที่จะต้มน้ำซอสให้เดือด แล้วก็ใส่ตัวผักแล้วก็วุ้นเส้นลงไป เมื่อผักเริ่มสุกแล้วก็วุ้นเส้นเริ่มใสเนี่ยก็แปลว่ารับประทานได้แล้วค่ะ ตอนนี้จิมดักของน้องจียอนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟนะคะ แล้วก็ยกลงใส่จานไปเสิร์ฟให้น้องได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ จิมดักเวอร์ชั่นเด็กของน้องจียอนค่ะ ปกติจะมีแครอทด้วยนะคะ แต่ว่าน้องไม่กินแครอทก็จะใส่แต่มันฝรั่ง แล้วก็ไก่ผักวุ้นเส้นค่ะ น้องเลิกเรียนมาจากเรียนพิเศษนะคะ ในชุดเทควันโดค่ะ แม่ก็จะให้ใส่ผ้ากันเปื้อนเพื่อที่จะให้น้องกินง่ายขึ้นไม่ให้เปื้อนชุดนะคะ แต่ว่ามือหนึ่งของแม่ถือกล้องอยู่ก็ให้อาปาช่วยผูกให้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าตัวเล็กๆแค่นี้ จานไม่เล็กนะคะทุกคน น้องสามารถกินหมดไหม แล้วก็กินดูน่าอร่อยขนาดไหน เมนูนี้เป็นเมนูของชอบเขานะคะ ก็รู้ใจนะคะว่าหลานชอบกินตรงเนื้อนิ่มๆค่ะ ตรงช่วงสะโพกแล้วก็ช่วงน่องค่ะ ไม่เอาเนื้ออกให้หลานเลย ให้หลานกินอร่อยๆค่ะ นับว่าเป็นวาสนาของเขานะคะ เขาได้เกิดมาเป็นหลานร้านจิมดัก เมื่อไหร่ที่เขาอยากกินจิมดัก เขาก็ได้กินทุกเมื่อค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่เขากินไม่มีเบื่อเลยค่ะ บ้านไหนที่มีเด็กแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งแบบแยกตาโรโพจังออกไปได้ค่ะ แต่ว่าทางร้านเราเนี่ยจะใส่พริกออกไปให้แยกนะคะ สามารถผัดของเด็กแยกออกก่อน แล้วก็ของผู้ใหญ่เนี่ยใส่พริกตามทีหลังค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องสั่งของเด็กหนึ่งตัวของผู้ใหญ่หนึ่งตัวค่ะ สามารถแยกพริกออกได้นะคะ น้องจียอนกินเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่กินมั่งนะคะ อันนี้เป็นไซส์ปกติทั่วไปค่ะ ที่ทางร้านขาย ราคา สามหมื่นสองพัน วอน ตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทค่ะ จานหนึ่งเท่ากับไก่หนึ่งตัวนะคะ สามารถกินได้ประมาณ สามถึงสี่ แต่ว่าบ้านเรากินประมาณ ห้า คนค่ะ ก็เยอะพอสมควรนะคะทุกคน นอกจากจิมดักร้านเราก็ยังมีกิมจิแล้วก็หมูกิมจิค่ะ หมูกิมจิคือหัวไชเท้าดองนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เอาไว้กินกับไก่ทอด แล้วก็กินกับจิมดักก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่เคยมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าในซอยนี้เป็นซอยจิมดักนะคะ เห็นไหมคะ ถนนใหญ่ เราเข้าจากหน้าปากซอยมาแค่นิดเดียวก็จะเจอร้านเราแล้วค่ะ ปกติร้านเราจะมีพ่อปู่คอยช่วยแม่ย่าอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าวันนี้พ่อปู่ไปธุระข้างนอกค่ะ ก็เลยจะไม่ได้เห็นพ่อปู่ค่ะ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ